ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน และขอขอบใจท่าน เป็นอย่างมาก ในน้ำใจไมตรี ที่ทุกคนทุกฝ่าย แสดงให้เห็น ทั้งในคราวที่เจ็บป่วย และ ในการจัดงาน วันเกิดครบ แปดสิบ ปี รวมทั้งได้แสดงความวิตกห่วงใยอย่างจริงใจ ในการเจ็บป่วย ของพี่สาวข้าพเจ้า สถานการณ์ ของบ้านเมืองเราแต่ปีก่อน และต่อเนื่องมาถึงปีที่แล้ว เป็นอย่างไร ก็เป็นที่ทราบกัน อยู่แก่ใจ แต่อย่างไรก็ตาม เราได้มีรัฐธรรมนูญ และได้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว นับว่าประเทศชาติของเรา ได้ผ่าน หัวเลี้ยวสำคัญ อีกขั้น หนึ่ง จึงเป็นหน้าที่ ของเราทุกคน ที่จะต้องช่วยกันประคับประคอง กิจการของบ้านเมือง ให้ดำเนินไปด้วยดี ให้มีความเป็นปึกแผ่น และร่มเย็นเป็นปกติสุข ทางที่เราจะช่วยกันได้ ก็คือการ ทำความคิดให้ถูกตรง และแน่วแน่ ในอันที่จะยึดถือชาติบ้านเมือง เป็นที่หมาย แต่ละคนแต่ละฝ่าย จะต้อง เพลาการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัว พยายามโอนอ่อน ผ่อนปรน เข้าหากัน ด้วยไมตรีจิตและความเมตตากรุณา อย่าก่อปัญหา และก่อเงื่อนไข อันเป็นเหตุให้เกิดความไม่สงบและความแตกแยก ผู้ใด มีภาระหน้าที่อันใด ก็เร่ง กระทำให้สำเร็จ ลุล่วงไป ให้ทันการ ทันเวลา ผลงานของทุกคนทุกฝ่าย จะได้ประกอบส่งเสริมกัน ให้ประเทศชาติอันเป็น ที่อยู่ที่อาศัยของเรา ดำรงมั่นคงอยู่ด้วยความผาสุก ร่มเย็น ตลอดไป ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชา จงคุ้มครอง รักษา ให้ปราศจาก ทุกข์ปราศจากภัย ให้มีความสุขสบาย สุขใจ และประสบแต่สิ่งที่พึงประสงค์ ตลอด สุขหน้านี้ โดยทั่วกัน